ทำตามคำเรียกร้อง 21 สิงหาคม เคลียร์ค่าตัวน้องเก้า จ่อฟ้อง เจนนี่ ล่าสุด ทางด้านทนายเจมส์ ฐิติธร แก้วโต ทนายความชื่อดังได้โพสต์ประเด็นลูกหนี้เจ้าหนี้ ที่แม่เจนนี่ได้ไปติดค้างจนเกิดเรื่องราวใหญ่โต ก็ได้มีบางช่วงบางตอนพูดถึงเก้าไว้ว่า ส่วนเรื่องเก้าทีมงานร่างฟ้องอยู่นะครับ คดีนี้มันยากตรงที่ไม่มีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษร ถ้าเป็นคดีปกติธรรมดาทั่วไปทำวันเดียวก็เสร็จครับ วันศุกร์ที่ 21 สิงหาคม 2563 เจอกันครับ ตามคำเรียกร้องของ FC เลยครับ ใครพูดจริงหรือพูดเท็จให้ศาลท่านชี้ขาดดีกว่า ผมเองก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ วิเคราะห์ตามหลักฐานที่สอบข้อเท็จจริง ปรับให้เข้ากับหลักกฎหมาย ไม่ใช้หลักมโน หลักอคติ หลักขี้อิจฉาที่อาจจะทำให้รูปคดีเสียหาย คดีนี้จะได้เป็นแนวทางป้องกันสำหรับศิลปิน ดารา นักร้อง นักแสดง หุ้นส่วน ไม่ให้ถูกเอาเปรียบในอนาคต อบอุ่นในโลกออนไลน์ เดียวดายที่หน้าบัลลังก์ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะครับ